สวัสดีครับผม TPTGAMER วันนี้เราอยู่กับ Minecraft Content Creator 40 กว่าคนนะจริงๆก็ 30 คนกว่าๆนั่นแหละยังไม่ถึง 40หรอกแต่เกือบแล้วนะครับก็วันนี้เราอยู่กับมินิเกม ไปเลยนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยนะครับ
โอเคครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ content creator สาย Minecraft หรือว่ายูทูบเบอร์ทั้งหมด 30 กว่าชีวิตนะครับผมขอเสียงหน่อยครับ
รับพี่ต้านะครับรับพี่ต้านะครับรับพี่ต้านะครับ
อยู่ในความสงบครับอยู่ในความสงบครับ อยู่ในความสงบครับเดี๋ยวหูฟังบางคนจะแตกนะครับ
ผมแตกแล้วครับ
พี่ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับผมพี่ชื่อเบต้านะผมมาจากช่องเบต้า2548 TH นะครับผมโอเคครับต่อไปครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมส่วนผมชื่อพี่ตานะครับมาจากช่องทีเคต้าคุงครับเรียกชื่อเล่นว่าตาก็ได้นะครับพี่ตาน่ารักน่ารัก
เฮ้ยเสียงหล่อมากเลยครับโอเคครับผมทุกคนแนะนำตัวหน่อยครับผมเรียงลำดับเลย
สวัสดีครับผมโชกุนสเกาเตอร์แซดครับ
สวัสดีครับ ผมธีรพัฒน์ซีเฮดผมชื่อเวียครับ
ผมมังแมวจากนนทกรครับ
ครับผมต่อไปครับ ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้อยู่นี่อยู่นี่
สวัสดีครับผมเทนสิต Channel ครับวันนี้มากับนาฬิกาคู่ใจครับ
โอเคครับผมต่อไปเลยครับ
อ่ะมาถึง
เขารับไปเลย
ครับผมชื่อปันปันนะครับ มาจากช่องโคซี่ปันนั่นเองครับ
สวัสดีครับ ชื่ออยู่ครับ มาจากลินโดครับ
ครับผมต่อไปครับ
สวัสดีครับผมพันนะครับจากช่อง TPTGAMER
ครับผม
สวัสดีครับชื่อต้าครับมาจากอากอนครับ เดี๋ยวนะ
โอเคผ่านไปโอเคครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าคนมันเยอะอย่างนี้ ผมจะใส่หมดยังไงก็นี่ครับ
โอเคครับผมก็เท่านี้ครับสำหรับการรวมตัว Minecraft Content Creator หรือว่ายูทูบเบอร์ก็มีประมาณนี้นะทุกคน
พอดีไม่เราจะต้องไม่ตายคนแรกนะทุกคน
ใช่ใช่ครับ
อ๋อไอ
ตกใจ innocent ครับ innocent ครับ
เห็นจริงเปล่านี่ครับโลกมันกลม
โชว์มา
เหมือนว่า detective จะถูกฆ่าแล้วนะครับผม นั่นไงศพของ detective ครับผมเราต้องรีบหนีกันดีกว่าแถวนี้น่าจะมีฆาตกรอยู่นะครับ เราหาที่ซ่อนกันดีกว่า ห้องนี้ก็ดูน่าซ่อนดีนะ มันดูแบบไม่มีใครมา ดีปะ มีคนตายรัวๆเลยวะ ฆาตกรน่าจะอยู่แถวนี้เนาะ ซ่อนตรงนี้แล้วกันนะครับ Detective ถูกฆ่าอีกแล้วครับผม
ไปแล้ว
สองคนแล้วนะ
จ้า
เฮ้ยโหรัวๆเลย
ไปแล้วจ้า
ชนะแล้วทุกคนยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ครั้งที่สองก็ได้ innocent อีกแล้วเหรอแต่ก็ตรงนี้ก็ดูน่าซ่อนดีนะมันดูแนบเนียนดูไม่น่ามีใครมา จริงมันก็ไม่แนบเนียนหรอกแต่ว่ามันเป็นที่ห่างไกลนะน่าจะไม่มีใครมาหรอก
ไอเสียงกิ้งกิ้งนี่มันคือเสียงอะไรอ่ะ
มีคนมานะทุกคน
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
พาใครมาเต็มเลยนะเนี่ย
มีคนโดน
ว่าแปลกๆนะเนี่ย อันตรายนะเนี่ย
ผมจะบอกอะไรให้ผมจะบอกทุกคนผมจะบอกทุกคนเมื่อกี้มันมีคนแลกยาอะแล้วเขาถามว่าได้อะไรผมบอกว่ามันไม่ได้เลย แต่ถ้าสมมุตินะถ้าสมมุติว่ามีดาบก็จะแบบนี้
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
ฮะ คือ จบอย่างนี้เลยแล้วมีคนฆ่าฆาตกรให้แล้วยังฮาแม่ อันนี้คือช่อง 10 10 Channel ก็เล่นมุกไว้เนาะก็ เดี๋ยวเราจะไปเล่นมุกกับคนอื่นบ้างนะครับแต่ว่าผมไม่ใช่ได้มือเลยนะเดี๋ยวผมไปปั่นเอาเป็น innocent นั่นแหละ innocent อีกแล้วทุกคนโอเค ได้เวลาปั่นนะครับ พี่เวียใครเป็นฆาตกรอ่ะ
ยังไม่รู้อ่ะ
พี่เคยเล่าฟังเรื่องนี้ปะ มันพี่เคยเห็นฟ้าผ่าปะ
ยาย จะมาแสดงละครเท่านี้
ศูนย์รวม creator นะก็เป็นเซิร์ฟของเขาเองนะ
น่าแตก
ชนะแบบว่าไม่ต้องทำอะไร
เรียบร้อยโรงเรียนชาย โอ้โห
อีกแล้ว innocent อีกแล้วเหรอ
คนร้ายคนนี้คนร้าย
ฝั่งนู้นอยู่
มาที่เดิมกันอีกแล้วนะครับแล้วก็เหมือนจะมีคนอยู่ฝั่งนู้นด้วยใช่ปะ เรียบร้อย ตายหมดนะครับตรงนี้ และนี่คือคุณเมืองนะจากช่องอาร์กอน มาซ่อนตรงนี้ มายังไงครับเนี่ยใส่มาจากทางนู้นเนาะก็โหตรงนี้เนี่ยมันคนที่มันจากหอคอยเดียวกับผมนี่เขาเล็ดลอดออกมาได้นะครับ
เทนอยู่ไหนเนี่ย
ดิจิตอลดิจิตอลเล่นบอลแบบดิจิตอลไม่ใช่ครับหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมาก
หลบกันมาตั้งงาน แม่ตายเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยอากอนก็ยังคงรอดอยู่นะเนียนเกินนะครับจริงไม่เนียนกันหรอกแต่ไม่มีใครสังเกต ในที่สุด ได้เป็น detective แล้วทุกคน ถึงเวลาฮีโร่ออกโรงครับผม นี่ครับ เรามาที่ประจำนะครับเรารอดักนะครับบางทีเราก็ไม่ต้องหาบวกก็ได้นะจะได้แบบเนียนๆ แน่เป็นเปล่าเป็นเปล่า
ใจเย็นใจเย็น ปลอดภัยไหมครับปลอดภัยไหม ไม่มีอาวุธครับหยิบทองได้
โอเคปลอดภัยไม่เป็นนะครับไม่เป็น
โอเคแล้วไป
เหมือนจะได้ยินเสียงคนนะทุกคนเป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่า ทีนี้ก็เท่เลยไง
เย้ ฮีโร่ฮีโร่เย้
แล้วพี่ขึ้นไปเห็นพอดีอ่ะพี่ขึ้นไปเห็นพอดีว่าตอนเองอ่ะตอนเองยิงอ่ะพี่ขึ้นไปเห็นพอดีเลย
พี่เบเป็นพี่เบ
หวนคืนสู่ innocent ไปหอคอย
ผมไม่ได้เป็นแล้วอ่ะ
โอเคถึงทีมันฟากหนึ่งของ map เลยนี่หว่าคนละฟากเลยอันนี้เราอยู่ฝั่งนี้เนาะปกติเราอยู่ฝั่งโน้น
ได้ยินเสียงตุบอ่ะพี่เบ
เอ้าไม่ใช่กู
ไอ้ตัวปลอมนี่ตัวปลอมนี่ตัวปลอมนี่ตัวปลอม
ใจเย็น
นี่ตัวปลอมหรือตัวจริง
ตัวจริงตัวจริงตัวจริง
อยู่ในความสงบ
ตัวจริงต้องใครใหญ่
เดี๋ยว
อยู่ในความสงบในความสงบ
ไอ้พวกเรา
จริงๆตรงนี้คือพี่เบต้านะครับตอนก่อนเริ่มเนี่ยมันมี คนเปลี่ยน skin นะเหมือนพี่เบต้ามันก็เลยมี2คนนะ
อยู่ร่วมกันเราอยู่ร่วมกันเราอยู่แป๊บนึงนะตัวปลอมผมอีกคนอยู่ไหนแล้ววะอ๋อนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วตัวปลอมผมอีกคนนึง
ไม่ฝั่งนู้นไม่ฝั่งนู้น
ตัวปลอมตัวจริงไม่รู้แต่ไม่พี่เบเป็นไว้ก่อน
นี่ดักตรงนี้เลย
มีนักสืบอยู่ด้วยแล้วครับผมเรามี detective แล้ว
พี่เบเป็นพี่เบเป็น
เดี๋ยวจะเหมือนแบบตาที่แล้วนะดักเนียนๆเลย
รุนระทึก
อ้าว
ตายก่อนมาถึงนี่
อ้าวฆาตกรโดน detective ฆ่าทุกคนเดี๋ยวเราไปดูสักหน่อยนะว่า detective เขาอยู่ที่ไหนอ๋อมันตรงนี้เลยเหรออ้าวนี่สุดยอดสุดยอด
ข้างบนหอคอย
ว่าผม
innocent อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
ว่าไง
เธอเห็นฟ้าผ่าปะยอกยอกใจเย็น
ไม่คุยไม่คุยไม่คุยโอ้ยเขาไม่พูดหรอกถ้าเขาเป็นจริง
หยอกหยอกนี่ผู้หญิงจริงไหมเนี่ยเสียงเหมือนผู้ชายเลย
เป็นผู้ชายครับ
เอาดีเอาดี
ลองไปดูค้นหาช่องผมดูจะได้รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ช่องอะไรช่องอะไร
ซีมอนครับอ่ะดูตามชื่อเลยแต่เอ้ย
โอเคโอเคเดี๋ยวไปตาม
แต่ตัวเอ็นออกผมยังไม่ครับพี่ชื่ออะไรนะ
ชิทันชิทัน
ครับผมวันไหนเป็นผู้ชาย
โอเคโอเครู้เรื่องเอาเนียนๆเงียบๆไป
โอเค
ซีมอนซีมอนเห็นฝั่งนู้นปะ
เห็นไหม
คือกำลังคุยกันดีๆนะครับแล้วก็นะครับแน่นอนนะครับว่า murder แพ้นะเพราะว่าทุกคนเนี่ยเนียนมากนะซ่อนแบบคนละฟากกันหมดเลยนะแล้วก็รอดกันหมดเลยคนนี้ก็รอดนะครับรอดอยู่ตรงนี้โบไหวชิวด้วยโอ้โห
เล่นลง
เกมปิดเลยเนาะปิดเลยเนาะใครปิดพี่หรือผม
เอ๊ะคุณนะครับ
ปิด
ผมเปิดแล้วผมเปิดแล้วพี่ปิด
เอาคุณปิดสิครับคุณเป็นคอนเทนต์อ่ะคุณเป็นหัวเทนต์เลยอ่ะ
ไม่แต่ส่วนใหญ่คนที่คุณเชิญมาก็คือคุณไม่เป็นไรครับ
ให้ต้นฉบับปิดนะ
ไม่เป็นไร
เบต้าตัวจริงครับให้พี่เบต้า
ได้เบต้าตัวจริง
พี่เบต้าตัวจริง
อันนี้ตัวปลอมไม่ใช่เหรอ
ตัวปลอมอันนี้ตัวปลอม
อยากทำไมตัวปลอมของมีบทบาทด้วยดิ ตัวปลอมไม่มีบทบาทเลยนะ
ส่งคุณเบียร์ไปปิด
ก็อย่าลืม
มาโอเคครับผมปิดคลิปเลยนะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปกด subscribe พวกเราทั้งหมดด้วยนะครับผม
คิดจริงๆอย่างนั้นเหรอว่ามันจบแค่นี้แน่นอนว่าต้องมีคนติดลมนะครับผม ไม่รู้นะครับว่าอะไรยังไงนะแต่ว่า ตาที่ติดลมเนี่ยได้ murder ด้วยนะครับซึ่งก็เล่นแค่ตาเดียวนะแล้วก็ได้ murder ตาเดียวด้วย เพราะฉะนั้นก็
เกือบบนแหละได้บนแหละผิด
แล้วอะไรปะ
อะไรอ่ะ ปล่อยผมไป ผมไม่ไหวแล้วอ่ะเย่
เย้
คิดคุงอย่างเอา
ก็นั่นแหละครับ รวมกันขนาดนี้ใครจะไปรอดนะ ก็ สำหรับนี้ขอตัวลาก่อนด้วยนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็สำหรับนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ